ถ่ายที่บ้านงิ้วสามโคกปทุมนะครับ ฝั่งนี้คือแม่น้ำ น้ำมาแล้วทุกคน รอบนี้น้ำมาเยอะมากเลยครับ ดันข้ามถนนมาแล้วอ่ะ
เหี้ยกัดเว้ยไม่ติด
ถ่ายที่บ้านงิ้วสามโคกปทุมนะครับ ฝั่งนี้คือแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นหมู่บ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา จะมีถนนขั้นกลางในหมู่บ้าน ฝั่งนี้ก็ จะเป็นหมู่บ้าน รอบนี้ น้ำมาเยอะจัด ดันข้ามถนนมาแล้ว น้ำมาแรงมาก ขึ้นไวด้วยครับ ขนของรอเลยครับ ท่วม